เอาละครับพบกันในเกมของ Black Desert Online กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการตีบวกสร้อยเดโบริก้านะครับ ผมก็ได้ทำการหามาทั้งหมด 5 เส้นแล้วนะสายตาคนตายนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมาผลิตสร้อยเดโบก่อนนะครับ โดยการใช้สายตาของคนตายนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนดำนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนแดงนะครับของอาร์คมานหรือฮิเทียนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนดำของ ใต้น้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มทำการสร้างเลยนะครับ คือหลายคนน่าจะผิดนะครับ หลายคนผมเตือนไว้ก่อนนะ ผมไปซื้อไอ้ชิ้นส่วนแดงตัวนี้เว้ย แล้วผมซื้อผิดนะครับ อย่าซื้อผิดนะครับ อันนี้ผมซื้อผิดแล้วผมก็เลยขายกลับคืน นะครับ อันละ 2,000 ดีเลยนะอันนี้ นะครับ ให้ซื้อชิ้นส่วนแดงของอาร์คมานนะครับ จะไปซื้อชิ้นส่วนแดงของอันนี้นะครับ ไหนๆก็อาจจะซื้อผิดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอาจจะเอามาทำแหวนทุนกาด ขายแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ มันโอ้เกือบ 2,000 กว่า M เลยนะ ผมซื้อเมื่อกี้ แต่ซื้อผิดกันนะครับ ให้ซื้อชิ้นส่วนนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็รอ เดี๋ยวมันให้ใช้อย่างละ2ไม่ใช่เหรอ แอโรปิดทำไม ใช้จำนวนเท่าไหร่2ครับอันนี้ก็2 2ไป อย่างละ2อย่างละ2นะครับ ผมไปซื้อสีแดงผมซื้อผิดนะ รอแปลรูปไป สร้อยเดโบแล้ว1เส้น ครับก็ทำการผสมไอเทมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เหลือการตีบวกนะครับ เป็นอะไรที่ ยากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ ตื่นเต้นเลย ผมบอกเลยนะว่ามันเป็นฟาร์มค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวลืมเอาคินคอนมา ผมเอาคินคอนนั้น ผมปล่อยไหลแล้วกันนะครับผมตื่นเต้นมากก็จริง คือมัน ห่างแค่นิดเดียวนี่คือแบบ ผมต้องมาหาใหม่อ่ะ คินคอนนะครับ 6,000 ก่อน มาเรามาตีหัวกันแล้วกัน 80% นะครับ เออ มาละ1ขีด1ขีดมาละ2ขีดผมใช้สัก80นี้50อยู่เนาะ60ผมกะเอาชัวร์ได้ปะ เขาใช้เท่าไหร่กันนะ60ป่ะ10ป่ะ เท่าไหร่บ้างเนี่ย โอ้ย เอา ถ้าผมใช้สัก70นี่โอเคนะ70 70อะ ก็ยังได้อยู่นะครับใส่เสียงคำรามบาไปด้วย คือผมไม่อยากพลาดเลยไง 50% น่ะ เออมาดีมาดีมาดี มาดีมาดี เท่าไหร่ใช้อะไรต่อไปเท่าไหร่80นี่กี่เปอร์เซ็นต์46ติดให้เลยนะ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 ฟาร์มยากนะ ก็จะฟาร์มได้ อ่ะ3ขีด เอออย่างนี้หน่อย อ่ะ มาถูกทางแล้วถูกทางแล้ว เวลางานหยาบ ทำได้ไหม พอละไอวีนะไอวี ตื่นเต้น ไอ้ตื่นเต้นกว่าตีแบ็กสตาร์อีก เดี๋ยวนะขอเวลาหมดได้ไหม โอ้ เอาละ 32% นะครับ หนึ่ง สอง สาม พอแล้วนะ ลดขั้นด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ เดี๋ยวฟาร์มใหม่ก่อน